สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับมิติกับช่องน้องมิติเกมเมอร์ yotuber นะครับ ซึ่งก่อนดูหนังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า The Battle Cat นะครับ ซึ่งจะเป็นเนมแกวไทคูนนะครับ ที่เราต้องต่อสู้กับเจ้าแมวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นอันไม่เสียเวลาครับไปเริ่มครับ ผมขอไปที่สิงคโปร์ก็แล้วกันนะครับ จะเป็นการ แมวนี้มีภารกิจก็คือ ตั้งใจที่จะครองโลกใบนี้นะครับ แล้วเจ้าแมวก็ได้ครองโลกใบนี้สำเร็จนะครับ โดยที่เราต้องเป็นเจ้าแมวนะครับ แล้วก็คอยรวบรวมประเทศต่างๆ แล้วก็ครองโลกให้ได้นะครับ โดยการผ่านด่านต่างๆนะครับ กดโจมตีครับ ศึกได้เริ่มขึ้นแล้ว ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น ข้างบนนะครับ ขวาบนนะครับ จะเป็นหน่วยเงินนะครับ ส่วนซ้ายล่างครับจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ถ้าเราไปดูตรงขวาบนอีกครั้งหนึ่งมันจะเก็บได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ จาก 5,000 กลายเป็น 7,000 จาก 7,000 กลายเป็น 8,000 นะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับ พอเราได้เงินแล้วเราก็ซื้อเจ้าแมวมาครับ นี่กดข้างล่างตรงนี้นะครับ เจ้าแมวจะมีค่าใช้จ่ายในการเรียกมาด้วยนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ตรงขวาล่างนะครับ จะเป็นป้อมปืนนะครับ ที่ผมยิงไปเมื่อกี้ จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คืออันตินั่นแหละครับ ครับ จะเป็นเกมแนวเล่นแบบนี้ครับ ตีป้อมศัตรูให้ได้ครับ ตีป้อมศัตรูให้ได้ ครับ ไปแล้วครับแมวโกคาร์ทลูซิ่งครับ โห นี่ตัวนี้ ต่อไปเจ้าตัวนี้ อะไรเนี่ย ตัวนี้ OP สุดแล้ว นี่มันทำไม่ตาย ครับ ต่อไปเก็บเงินนะครับ เป็นเกมแนวเล่นแบบนี้นะครับ น้องน้ำ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับบางที ผมมาเล่นด่านซอมบี้นะครับ บางตัวอาจจะมีความสามารถพิเศษคือตีซอมบี้ตายนะครับ บางตัวอาจจะมีตีสีขาว ตีสีแดง ตีเอเลี่ยน ตีเหล็ก ตีโลหะ ตีสีดำนะครับ ก็จะมีความสามารถหลายความสามารถนะครับ แมวแต่ละตัว นี่ครับ ตีป้อมศัตรูครับ ตีป้อมศัตรูจนกว่าจะพังนะครับ นี่ครับ ชนะนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะได้ EXP นะครับ EXP มีไว้ทำไมครับ EXP มีไว้อัปเกรดนะครับ กดคำว่าอัปเกรดนะครับ นี่ครับ เราสามารถอัปเกรดแมวต่างๆได้นะครับ ครับ มีแมวพิเศษครับ แมวพิเศษ นี่แมวพิเศษ แมวพิเศษ ครับ แล้วก็มีแมวระดับ rare super rare แล้วก็ uber super rare นะครับ uber super rare หายากสุดนะครับ ขอสลับตัวนี้ก่อน ชึบโอเค ครับ ผมว่าเรามาตรงนี้นะครับ อันที่อันนี้ครับ จะเป็นการจัดทัพแมวครับ จัดทัพแมวครับ แบบนี้จะเป็นการจัดทัพแมวครับ ถ้าเราอยากได้ ถ้าเราอยากใส่ตัวอะไรแล้วก็อันนี้นะครับ เลื่อนมาแล้วก็ใส่นะครับ แปะไปครับ ผมว่าผมจะบริหารตัวที่ดีกว่านี้เอาเป็นตัวอะไรเนาะช่างมันปล่อยให้เป็นปัญหาของอนาคตดีกว่า ส่วนไอ้ข้างล่างก็แมวพิเศษไปนั่นแหละ เอาแมวอะไรดี นะ ไม่รู้อะ super rare ดีกว่า super rare ดีเอาเจ้านี่ดีกว่าอ่าฮะ สุดยอด แล้วก็อัปเกรดให้เป็นเลเวล10ด้วย ชึบเลเวล10ซะ นี่เลเวล10แล้วครับ จะมีทั้งหมด3จักรวาลนะครับ ครับ ไปเริ่มที่เกาหลีก่อนเลยก็แล้วกันนะ เกาหลี ครับ นี่คิมจินะครับ <coughs> นี่ตัวหลักของเราครับ ก็จะต้องสู้กับเจ้าน้องหมานะครับ แล้วก็ส่งน้องแมวไป แบบนี้ครับจิบข้ามาซะน้องแมวเชื่อมั่นในตัวนาย นี่นะครับ โจมตีแล้วก็ตีป้อมศัตรูให้ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวฉันส่ง Uber Super Rare ไปช่วยแมวดีกว่า เอาตัวไหนดีกว่านี่ แมวกระโดด แมวกระโดด อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรนะแต่ไอแมวกระโดดไม้เนี่ยแมวกระโดดไม้เรากระโดดไปพุ่งลงครับจังหวะนี้ มาครับใช้จะส่งตัวนี้เลยครับไปปุ่มนี่ครับ ชนะ เพิ่มความยากไปอีกครับ เราจะมาที่ ประเทศ ไปที่ประเทศอะไรดีนะ งั้นเรามาที่ฮอลลีวูดก็แล้วกันฮอลลีวูด นี่ไปกันฮอลลีวูด ครับฮอลลีวูด มีฮิปโปกับเจ้าหมูแดงมานะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ uber super rare ไปสู้นะครับ <coughs> มาครับ เจ้า น้องแรงโน้มถ่วงนะครับน้องแรงโน้มถ่วง ไปครับน้องแรงโน้มถ่วง น้องแรงโน้มถ่วง เดี๋ยวส่งตัวไปช่วย นี่ น้องแรงโน้มถ่วง หัว ข้างบนนี้จะเป็นพระเจ้านะครับ ซึ่งเราต้องใช้หน่วยเกมนะครับ ทางด้าน ขวาล่างนะครับจะมีอาหารแมวนะครับใช้อาหารแมวซื้อนะครับอาหารแมวจะ หามาจากประจำวันนะครับหรือไม่ก็เล่นด่านแต่ละด่านผ่านนะครับเราก็จะได้อาหารแมวมา เรียกได้ว่าอาหารแมวเป็นเงินหลักเลยก็ได้ ไม่สิ EXP เป็นเงินหลักส่วนอาหารแมวเป็นเงินที่จำเป็นครับ จำเป็นมากครับ แก่กับทุกสถานการณ์ครับ มีน้องจักรวาลแล้วครับฝาแฝดของน้องครับน้องน้ำครับ นี่น้องน้ำ กำลังไปครับ อู้ ปุ่มปุ่ม น้องน้ำเอาละครับชนะแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ชนะแล้วครับเย้ ง่ายมากเลยอะนะครับ ส่วนด้านหงตรงกลางนี้นะครับข้างล่างเนี่ย จะเป็นกาชาแมวนะครับ วิธีการเปิดเราก็เปิดนะครับลองหนึ่งครั้งเปิดไป แบบนี้ครับ เราจะได้แมวแต่ละตัวมานะครับ หรือว่าอาจจะได้พลังงานมาก็ได้ครับ ตัวนี้ผมจะเปิดแพ็ค lucky นะครับ10 อันนะครับเปิดทีเดียว10 อันเลย โอเค 5แมวปลา แมวปลา ใช้มาเลยตัวใหม่ นี่แมวปลาเล็กแมวปลาจิ๋ว ชึบ ชึบ แมวกิ้งก่า speed up 30,000 EXP นะครับดีมาก เปิดอีก3อันนะครับกาชาปอง มาครับ แมวไททันแรกเป็น EXP นะครับ ชึบ แมวธรรมดาจิ๋ว ฮะ แมวธรรมดาจิ๋ว ใช้ตอนนี้เลย แมวธรรมดาจิ๋ว ครับ ส่วนตัวที่ไม่จำเป็นเราก็ขายทิ้งไป มาครับ ส่วนทางด้านข้างๆกาชาปองนะครับ ที่มันเป็นสี เหลืองเนี่ยครับ แพ็ค VIP แล้วครับ แล้วต้องใช้อาหารแมวเปิดหรือไม่ก็ตั๋วทองคำนะครับ อันนี้นี่แนะนำให้มาเปิดกันนะครับ มันจะได้ตัวแรขึ้นไป ก็จะมีแพ็คอีเวนต์ต่างๆด้วยนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นคู่มือแมวนะครับ เป็นการดูแมวนะครับ แล้วก็ตัวกรองข้างบนนะครับ เป็นการ ถ้าเราต้องการจะสู้ตัวสีแดงครับ กดไปมันก็จะมีตัวแนะนำนะครับ ว่าตัวไหนสู้สีแดงได้นะครับ มาครับ ครับ ต่อไปนะครับ ทางด้านของ ไอกามาโตโต้นี่นะครับ แนะนำนะครับ ให้เรา AFK เอาไว้นะครับ ด่านแรก AFK เอาไว้นะครับรอ 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รวบรวมรางวัล เป็นไงมั่งครับสำหรับวันนี้สนุกไหมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ